อีกหนึ่งคนที่เราจะต้องไปถามคือคนที่พาร่างคุณแตงโมขึ้นมา
อืม
คุณไทย
จำได้ใช่ไหมยี่สิบหก
ครับ
กุมภาพันธ์คุณไทด์
ค่ะ
ก็ออกปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ไปเจอร่างของคุณแตงโมเมื่อวานนี้พี่ไทด์ให้สัมภาษณ์กับ Thairath News แล้วเขาก็บอกข้อสงสัยมาในหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวต้องไปฟังหน่อยครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตนิดหนึ่ง คือน่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่ไทด์พูดเต็มปากเลยนะคะถึงลักษณะศพของคุณแตงโม
อืม
อืม
ทีนี้ก็ถามก่อนหน้านี้ตอนที่เจอศพแรกๆทำไมไม่พูดตั้งแต่ตอนนั้นพี่ไทด์บอกว่าไงรู้ไหมคะ
อืม
ก็ค่อนข้างมีไหวพริบนะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าตำรวจและนิติเวชเนี่ยอยากจะพูดอะไรบ้าง
คือเขาเองก็สงสัยเหมือนกับพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
อยากรู้ว่าตำรวจจะแถลงว่ายังไงเออ
ใช่สุดท้ายแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรคืบหน้า คุณไทด์เนี่ยก็เลยออกมาดักทางว่าสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลนิติเวชที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหน
พี่ไทด์ถึงกับบอกว่าก็ที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เห็นมีใครพูดความจริงเลย
นี่ไงคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
อืม
ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยแหละครับภาพตอนนี้เลย คุณไทด์เนี่ยพาร่างคุณแตงโมขึ้นมาจากฝั่งเอ่อจากขึ้นมาบนฝั่งนะฮะแล้วก็สภาพของคุณแตงโมคือตอนลอยขึ้นมาเป็นร่างในท่าคว่ำหน้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ถ่ายรูปหลังจากพลิกตัวแล้ว มาดูภาพที่ชาวเน็ตวาดไว้จากคำอธิบายของคุณไทด์ครับนี่ครับ
อ๋อ
เราจะไม่ได้เปิด ภาพศพของคุณแตงโมแน่นอน
ค่ะก็เคารพ
ครับ
แต่นี่คือภาพที่ชาวเน็ตวาดไว้คุณไทด์อธิบายอะไรมาวาดตามเลยลักษณะน่าจะเป็นอย่างเงี้ยลองดูฮะ
นะคะ
ตาซ้ายเนี่ย
ตาซ้าย
ถลนออกมา
ค่ะ
ตาขวาปิดสนิท
ค่ะ
ตาขวานี่หมายถึงขวาของศพนะฮะไม่ใช่ขวาของมุมมองคุณผู้ชมนะขวาของศพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีความบวมช้ำเลือดช้ำหนองอยู่ซึ่งตอนนั้นคุณไทด์เห็นแวบแรกเลยนะ คุณไทด์บอกเอ๊ะมันผิดปกตินะ
อืม
คือพี่ไทด์เขาก็มีการช่วยกู้ภัยหลายรอบแหละเห็นมาหลายศพแล้ว
ค่ะ จากประสบการณ์
แล้วศพจมน้ำพี่ไทด์เห็นมาแล้วบอกศพนี้แปลก
อ
อืม
ๆไม่ค่อยเหมือนกับศพอื่นที่จมน้ำแล้วเขาเคยเห็นมา
ืม ค่ะ
ปกติศพจมน้ำทั่วไปเนี่ยตาปูดสองข้างเลย และศีรษะจะไม่มีรอยเอ่อรอยบวมช้ำครับ
อ๋อ แต่นี่มีใช่ไหมคะ?
แต่นี่มีฮะศพของคุณแตงโม มีรอยบวมช้ำช้ำเลือดช้ำหนองด้วยพ
อ๋อ
ี่ไทด์บอกเลย
ค่ะ
ไปดูตรงช่องปากหน่อยว่ามีอะไรบ้างเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมจะใช้ก้านสำลีไปตรวจกระพุ้งแก้มตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าศพเนี้ยใครใช่คุณแตงโมจริงหรือเปล่า คนที่เป็นคนบีบปากคุณแตงโมเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาก้านสำลีไปไปคว้าน
เก็บเนื้อเยื่อใช่ไหมคะ?
เก็บเนื้อเยื่อครับ
อา
ก็คือคุณไทด์นี่แหละพบว่าก็จะมีทั้งดินโคลนมีสิ่งปฏิกูลมีเลือดมีหนองไหลออกมา แล้วฟันหน้าด้านบนของคุณแตงโมเนี่ย หักจนหลอเลยครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่พี่ไทด์เจอ
อืม
อืม
และยังไม่ได้บอกใคร
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้
น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบเปิดออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
แล้วดูข้างล่างที่เขียนว่ารอยรัดคอฮะ
อืม
เออ เนี่ย สงสัยมากเลย แต่ว่าก่อนที่คุณแตงโมเนี่ยจะตกลงไปเนี่ย มีภาพออกมา มี มีสร้อยนะคะ
มีสร้อยอยู่ใช่ไหมเห็นบอกเป็นสร้อยอิตาลีเส้นใหญ่เลย
ใช่ ค่ะ
คุณไทด์ก็บอกว่าเนี่ยจะเห็นแผลที่รอบๆคอและหนังกำพร้าก็เริ่มจะหลุดแล้ว รอยที่คอตัวเขาเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นรอยจากสร้อยหรือรอยจากอะไรอย่างอื่นมารัดหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้ก็คงบอกยากอยู่แต่เห็นว่าเนี่ยมีสร้อยลำเอ่อสร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยอิตาลีที่คุณแตงโมสวมใส่ก่อนจะประสบเหตุตกเรือนะครับ
ค่ะ
ทำใจดีๆนะ
อืม
<coughs> ผู้บังคับการสถานสถาบันนิติเวชยืนยันว่า ไม่เคยมีรายงานบาดแผลที่ศีรษะของคุณแตงโม
อ้าว
ทำใจดีๆนะ ส่วนอดีตศัลยแพทย์ทหารชี้ชัดว่าบาดแผลจากใบพัดเรือที่สามแฉกอ่ะถ้ามันหมุนน่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะที่มันจะมีขีดเดียวแบบเนี้ย
อืม
ขีดเดียวแบบเนี้ยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนนรินทร์นะครับอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโพสต์ Facebook บอกว่า บาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือขณะกำลังหมุนจะมีลักษณะฉีกขาดหลายแผลลึกขนานกัน ใบพัดสามแฉกหมุน สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยจะกระทบร่างกาย เก้าพันหกร้อย ครั้งต่อนาทีและถ้าเป็นวินาทีล่ะคุณหมอมันก็จะหนึ่งร้อยหกสิบครั้งไงครับคุณผู้ชม
อืม
แล้วหนึ่งร้อยหกสิบครั้งอ่ะมันจะเป็นแผลกรีดยาวอย่างเดียวเหรอ
นี่อะค่ะ
ไม่โดนตรงอื่นเลยเหรอ
อืมลักษณะมันจะต้องเหมือนเป็นบั้ง
นะฮะ
ๆ ไหมคะ?
อ่านี่แหละฮะนี่นี่นี่ตัวอย่าง
อืม ค่ะ
โดยงานวิจัยจำนวนมากบาดแผล นะฮะ จากใบพัดเรือในทำนองนี้เนี่ยน้อยมากที่จะมีแผล
นี่ไงนี่ไง ที่
แล้วก็แผลเดียวแล้วไม่ลึกเนี่ยยาก
อ๋อ ค่ะ
ยากยาก และหากบาดแผลนั้นมีเลือดพุ่งออกมาจำนวนมากต่อให้ไม่จมน้ำห้ามเลือดแล้วนะหรือแต่ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน
ก็
ตายครับ
ก็ตายนะ เพราะว่ามี
ฮะ
อืม
เส้นเลือดใหญ่อยู่ด้วยอะ
อ่าหรือถ้าเกิดบาดแผลในน้ำคราวนี้ล่ะเลือดมันจะยิ่งออกน้ำจะพาเลือดออกพาเลือดออกไปนะฮะแล้วเลือดอ่ะมันจะไม่ติดกับเสื้อผ้านะฮะขณะที่พลตำรวจตรีสุพิชัยลิ้มศิวะวงศ์
ค่ะ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพูดถึงเรื่องบาดแผลบอกว่า ได้ส่งเนื้อเยื่อของคุณแตงโมไปตรวจพิสูจน์แบบคู่ขนานที่โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อยืนยันว่าบาดแผลเกิดจากสิ่งใดแต่ยังไม่มีการส่งรายงานกลับมายอมรับว่าในรายงานจากแพทย์ที่เป็นผู้ผ่าพิสูจน์ศพพบว่าตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุดที่เป็นแผลใหญ่ที่สุดอยู่ที่โคนขาอ่อนด้านในข้างขวา ส่วนบริเวณบาดแผลที่ศีรษะตามกระแสข่าวนั้น ไม่มีในรายงาน
อืม
ไม่มีในรายงานซึ่งเรื่องนี้นะฮะจะเชิญแพทย์ผู้ผ่าพิสูจน์มาสอบถามเพิ่มเติมว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เอาละครับคุณผู้ชม พี่ไทยอาจจะมีประสบการณ์ในการเก็บศพ
อืม
แต่ทำไมพี่ไทยมีข้อสังเกตได้มากกว่าผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าผมไม่ได้ปรามาสท่านนะ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
ตามกันต่อยาวๆนะอย่าเปิดช่องไปไหนเลยนะอย่าตามยันแปดโมงครึ่งเลยนะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้อีกยังมีอยากพูดอีกเยอะเลย
ค่ะ คือก็ต้องยอมรับว่าจุดโฟกัสของสังคมเมื่อวานนี้
อืม
ครับ
มันอยู่ที่เรื่องของสภาพศพของคุณแตงโมนะคะ
ใช่ครับ
ฮะ
นอกจากบาดแผลต้นขาขวาที่ลักษณะลึกถึงกระดูกแล้วเมื่อวานเนี่ยคือก่อนหน้านี้อันนี้เราทราบข้อมูลนี้แล้ว แ
อืม
อืม
ต่ข้อมูลใหม่จากพี่ไทยเนี่ยที่มันพรั่งพรูออกมาเนี่ยมันเพิ่งปรากฏมาเมื่อวานนี้ทีนี้เราก็เลยเอาชุดข้อสังเกตของคุณไทยเนี่ยนะคะ คุณไทยเนี่ยมีประสบการณ์ เราไปถามคนที่มีทั้งประสบการณ์และมีความเป็นนักวิชาการด้วย คุณหญิงหมอพรทิพย์ค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะบาดแผลต้นขา ลักษณะตาตาซ้ายเป็นยังไงนะคะดอม ตาซ้ายเนี่ยคือถลนออกมา
ตาซ้าย ใช่ครับ ส่วนตาขวาปิด ปิดสนิทเลย
อ่านะคะ แล้วก็บาดแผลที่ศีรษะ ต่างๆ เราไปถามคุณหญิงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ ท่านเป็นตอนนี้ หมวกหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่อดีตเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรมนะคะ ท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลย นักข่าวของเราเมื่อวานนี้โทรถามนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตา
อืม
เอ๊ะศพจมน้ำเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่ตาซ้ายถลนออกมาแบบนั้น แต่ตาขวาลักษณะปูดบวมแล้วก็ปิด
พี่ไทด์บอกว่าเท่าที่เคยเห็นมาคือจะถลนออกมาสองข้าง
มันจะมีความ balance มันจะมีความสมดุล
เออ
ซึ่งมันก็ไปสอดรับกับที่คุณหญิงหมอพูด แต่มันก็มีแต่อีกค่ะ เพราะคุณหญิงหมอบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่พอตกลงไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนอะไรด้านล่างภายในใต้ใต้น้ำอ่ะ
อืม
อืม
นะหรือเปล่านะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คุณหญิงหมอพูดก็คือลักษณะบาดแผล เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฟังคุณหญิงหมอพูดเรื่องของตาก่อนค่ะ
สิ่งที่คุณท็อปเขาพูดมันเป็นเหมือนกับที่ตาเขาเห็น เอ่อเรื่องนี้สำคัญคุณหมอนิติเวชจะตอบได้ฟันหักตาไม่เท่ากันเพราะอะไรเนี่ยมัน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 เป็นสิ่งที่ต้องตอบได้แต่ต้องเป็นคุณหมอที่ดูศพค่ะ
อืมแล้วการที่ คนเราอันนี้เป็นความรู้นะคะคุณหมอตาข้างหนึ่งมันถลนออกมากับตาข้างหนึ่งมันปิดอย่างเงี้ย มันผิดปกติไหมคะของคนจมน้ำ
ผิดปกติ ผิดปกอ่าอย่าบอกว่าของคนจมน้ำผิดปกติ
ผิดปกติ
คือเป็นจุดที่ที่ต้องดูหน่อยว่ามันมีอะไร
คือขยายความจากที่คุณหญิงหมอพูดนิดนึงนะคะ คุณหญิงหมอออกตัวก่อนเลยว่าไม่อยากฟันธงเรื่องของสภาพศพของคุณแตงโมที่บอกว่าตาซ้ายถลนตาขวาบวมปูดแล้วก็ปิดเนี่ย
อืม
ไม่อยากฟันธงว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เห็นกับตา ไม่ได้เห็นศพกับตาด้วยตัวท่านเองแต่ถ้าถามว่าเอาหลักวิชาการหลักการทั่วไปหรือประสบการณ์คุณหมอบอกว่าอย่าว่าแต่ศพจมน้ำเลยค่ะปกติแล้วเนี่ยคือศพที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ ลักษณะไม่ว่าจะเป็นตาซ้ายตาขวา
ครับ
มันต้องเท่ากันค่ะ
อืม
ถ้ามันจะปูดหรือมันจะถลนมันก็จะถลนลักษณะใกล้เคียงกัน
แต่ว่าถ้ามีตาใดตาหนึ่งเนี่ย ลักษณะแตกต่างกันแบบชัดเจนแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าจะโดนอะไรกระทบหรือเปล่า
นี่ไงคุณหมอก็เลยบอกว่าไอ้แบบนี้ผิดปกตินะคะทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นก็คือบาดแผลลักษณะใหญ่ต้นขาขวาของคุณแตงโมที่คุณหญิงหมอบอกว่าได้ข้อมูลตรงนี้มาจากคุณไทด์เอกพันธ์ที่ไปพบศพเป็นคนแรกๆลักษณะของแผลเนี่ยใหญ่แล้วก็ลึกลึกถึงขั้นว่าลงไปกระดูกอะพี่เบิร์ต
อืม ครับ เห็นถึงกระดูก
ฮะ
นะคะ
เลย
ทีนี้คุณหญิงหมอบอกว่าเอาจริงนะตรงนี้หมอนิติเวชต้องตอบให้ชัดเจนเพราะ
อืม
มันก็มีเทคนิคเทคโนโลยีกระบวนการพิเศษถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าโดนใบพัดหรือหางเสือมันจะมีเทคนิคพิเศษลักษณะของกระดูกจะต้องมีโลหะเนี่ยมันติดค้างอยู่
อืม
อ๋อ
ต้องไปเอากระดูกตรงนั้นเนี่ยมาตรวจ
ครับ
ต่างประเทศเขาก็ทำแบบนี้
อืม
นิติเวชต่างประเทศก็ทำแบบนี้คุณหญิงหมอถามกลับไปว่าเราได้ทำหรือยัง
เออ
นะคะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะคุณหญิงหมอพูดละแหมก็ชวนคิดเหมือนกันนะคะคุณหมอทิ้งท้ายบอกว่าความจริงแล้วถ้ามีข้อมูลออกมามากขึ้นเรื่อยๆถ้าหมอนิติเวชจริงๆคุณหมอนิติเวชเขามีความเป็นอิสระเขาควรออกมาตอบคำถามสังคม
อืม
ไม่ใช่ให้สังคมตีความแล้วก็สงสัยกันกลายเป็นเรื่องยืดยาวกลายเป็นเรื่องบานปลายแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ข้อมูลไหนผิดถูกอะนึกออกไหมคะจริงๆแล้วคุณหมอบอกแบบนี้นะคะหมอนิติเวชที่ผ่าศพหรือรับผิดชอบเกี่ยวกับศพคุณแตงโม
ครับ
อืม
คุณมีความเป็นอิสระคุณพูดได้
อืม
อืม
มันไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่จะแบบเอามาปิดปากหรือว่าห้ามคุณ
คือเท่าที่ฟังคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกเนี่ย
อืม
พยายามจะบอกว่าไม่ต้องรอหรอก
ค่ะ
ไม่ต้องรอให้ตำรวจแถลงอย่างเดียวหรอก
ใช
คน่ไหนเป็นหมอนิติเวชมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เคยเห็นบาดแผลลักษณะนี้
ค่ะ
อืม
หรือว่าเห็นศพจมน้ำบ่อยๆ ออกมาบอกได้เลย
อ่า คืออาจจะยังไม่ได้พิสูจน์ทราบเชิงลึก
อืม
แต่ว่าลักษณะกายภาพที่เห็นกับตาก่อนเนี่ยท่านพูดได้นี่คะ
ครับ
ด้วยความเคารพคุณแตงโมแล้วก็ครอบครัวนะฮะคุณหญิงหมอพูดประเด็นนี้ด้วยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันอีกแต่ผมทิ้งท้ายไว้นิดเดียวคุณหมอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแผลที่ศีรษะกับแผลตรงใหญ่ๆเนี่ยมันเน่ามันเน่าแต่ทำไมตัวเนี่ยมันยังดีตรงนี้ตรงนี้มันเกิดการอักเสบก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะตกน้ำอย่าพลาดนะค่อยๆดูไปสืบจากศพไปด้วยกันคืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมนะฮะ